20 เมตรเลี้ยวขวา นี่ถึงแล้วนะคะ จอดตรงเซเว่นก็ได้นะ มีร้านเขาอยู่ข้างหน้า ไปจอดด้านหน้าเลย นี่ค่ะถึงแล้ว เปิด 7:30 นะคะ อือฮะอือฮะ จอดยังไงเนี่ย วันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ลาดพร้าว122นะคะ มาทำอะไรกันเหรอ มากินข้าวมันไก่นะคะ อันนี้เรามาถึงร้านประมาณ6 โมง นิดๆ ได้คิวที่8นะคะ ร้านเปิด 7:30 มาดูกัน ใกล้ได้เวลาแล้ว 7:30นะครับ สวัสดีค่ะทุกคน ร้านเปิดแล้วค่ะ ไปกินแล้ว ตอนนี้นะคะ ร้านเปิดแล้ว พอเราได้ออเดอร์นะคะ เราก็ เขาจะเรียกคิว ก็มายื่นตรงนี้นะคะ เขียงหนึ่งสับ เขียงหนึ่งสั่งกลับบ้าน เขียงหนึ่งกินที่นี่นะคะ ร้านเปิด 7:30 แล้วก็ให้ดูที่ หน้าเพจเขานะคะ ถ้าจะมาไม่ได้เปิดขายทุกวันนะคะ ไก่วันนี้มี2อย่าง มีไก่ตอนกับ ไก่ไหหนำ นะคะ เขาจะเรียกคิวตามนี้นะคะ ของเราได้คิว8นะ อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่ง เราจะสั่งเป็นไก่ขาวตอนสับ 1M แล้วก็ไก่ไหหนำสับ M1 แล้วก็ข้าวมันหอมมะลิต้นฤดู 3 นะคะ คิวที่ 8 เลยหอมมาก มาแล้วน้ำซุปกับน้ำจิ้มมาก่อนนะคะ เป็นข้าวมันไก่ที่อยากมากินตั้งนานแล้วค่ะ แต่มันอยู่ไกลบ้านเหลือเกิน อันนี้มีน้ำจิ้ม2อย่าง ซีอิ๊วหวานด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มจากทางร้าน ส่วนไก่เรากับข้าวมัน ต้องรอนิดนึงนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ข้าว ความอยากไม่ปราณีใคร กินไปกินไป น่ากินมากเลยอ่ะ ตับไก่น่ากินจริงๆ ขอบคุณค่ะ เรายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอให้ครบก่อน อินเสิร์ตไก่ โอ้ ไก่ฉ่ำมาก น่ากินจริงๆ อันนี้ข้าวมัน เป็นเม็ดสวยด้วย นี่ อันนี้คือไก่ไหหนำ อันนี้คือไก่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ไก่บ้าน ไก่ตอน อ่ะ กินเลยค่ะ ทั้งหมด โอ้ไก่ไหหนำจ้า ไก่เนื้อจ้า น้ำจิ้มจ้า ข้าวจ้า ไป ลุย อ่ะ เอสเคลองไก่ไหหนำหน่อย หนังเขาจะออกเหลืองกว่านะคะ อ่ะ ลุย โอ้ เป็นไง อร่อยไหม เป็นไงคะ อร่อยมาก อันนี้คือไก่ตอน น้ำจิ้มเป็นไงคะ อร่อยเนาะ ต้องน้ำซุปด้วย อร่อยหมดเลย